Forza สามห้าศูนย์เข้าใหม่สองคันนะแล้วบอกงี้ว่าออกรถศูนย์บาทได้แล้วคันหนึ่งคันนี้ปียี่สิบสองเป็นตัว อาร์ เอส หรือว่าตัวรถซิงค์นั่นแหละนะครับคันนี้เนี่ยราคาเงินสด หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน เงินสดลดได้อีกนะถ้าออกรถศูนย์บาทคันนี้จะผ่อนอยู่เดือนละประมาณ หกพัน ได้เพียงสี่ปีส่วนคันนี้ปียี่สิบเอ็ดนะไม่ใช่ตัวรถซิงค์ตัวธรรมดาออกรถ
Okay.
หนึ่งหมื่นห้าพัน จบทุกขั้นตอนไม่บวกเพิ่มแล้วนะครับผ่อนเดือนละ ห้าพัน กว่าๆสี่ปีผ่อนแตกต่างกันพันหนึ่งราคาเงินสดคันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน มาดูคันนี้ก่อนเลยเบิกคาร์บอนยกชุดให้ใหม่คาร์บอนเต็มหน้าหน้าซิ่งยกชุดอ่ะไม่ไม่ได้แบบว่าแค่ตรงนี้อย่างเดียวนะคือนี้เราเบิกให้ใหม่ก็คือใหม่เลยยกเซ็ตนะและทำเลี้ยวในโคมให้ด้วยเห็นป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูนี่ ซ้ายขวา ไฟเลี้ยวกับชุดหน้าอย่างนี้มีราคาหลักหมื่นแล้วนะครับถ้าคนเคยแต่ง Forza จะรู้เลยแล้วก็ล้อตัวนี้เป็นล้อแดงโครเมียมเปลี่ยนให้ใหม่เลยไร้รอยล้อชุดนี้อยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย นะล้อโครเมียมจะแพงกว่า powder coat นะครับ อ่ะดูข้างหลังกันนิดนึงข้างหลังคันนี้ใส่เป็นท่อ เอฟ ที หรือไฟทอสเป็น full ไทเทเนียมยกเซตนะและเป็นปลายสีด้วยโอ้โหยังสวยเลยนะท่อชุดนี้เบิกใหม่มา
Okay.
หมื่นเจ็ดพัน ตรงรุ่น Forza สามห้าศูนย์เลยโช้คหลังนะครับเป็นตัวโอเลี้ยงไม่แท้แต่ปรับใช้งานได้จริงโช้คตัวนี้ราคาเนี่ยเกือบ ห้าพัน แล้วก็เบาะนะครับเดินด้ายแดงให้สวยๆเลยให้เข้ากับธีมสีล้อนะครับมีอุดจับหลัง ซี เอ็น ซี นะลองสตาร์ทฟังเสียงหน่อยนะ อ่ะลองเบิ้ลหน่อย ก็จับประมาณนี้รถเครื่องเดิมนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลรับประกันหลังขายทุกคันอยู่แล้วนะครับส่วนแข้งฝั่งซ้ายนะทุกคันไม่ว่าจะเป็น XMAX หรือ Forza เรารื้อทำความสะอาดชุดชามนะครับแล้วก็เปลี่ยนกรองอากาศให้ทั้งหมดเลยทุกคันต้องเปลี่ยนใหม่หมด คันนี้เนี่ยเป็น Forza สามห้าศูนย์ ปียี่สิบสองตัวรถซิงค์จะมีสวิตช์ฝั่งซ้ายเนี่ยเอาไว้เปลี่ยนเพลงรับโทรศัพท์อะไรอย่างนี้นะเขาเรียกว่าตัวรถซิงค์จะเวลาออกศูนย์จะแพงกว่าตัวธรรมดาคันนี้ก็ตัวสุดท้ายก่อนที่เปลี่ยนโฉมไมล์ หกพัน เท่านั้นนะเป็นคาร์บอนยกเซตอย่างนี้แล้วก็ทำเลี้ยวในโคมให้เหมือนกัน นี่ มีเลี้ยวในโคม และสีตัวนี้เป็นสีตัวใหม่ของทางร้านเรานะครับส่งไปทำสีมาเขาเรียกว่าเทา Honda สีเนี่ยสวยมากๆเลยมาทำกับ
Okay.
Forza คือผมว่ามันขึ้นและคันนี้เป็นตัวรถซิงค์จะได้ล้อทองจากศูนย์นะล้อล้อนี่เราเป็นล้อเดิมจากศูนย์เราไม่ได้เปลี่ยนเนาะแล้วก็โหลดหน้าเป็นสปริงโหลดของ
Okay.
อาร์ เอส วี ยางแบ็คแลกหน้าหลังดอกเต็มๆอ่าท่อคันนี้ก็เบิกให้ใหม่เป็นท่ออาคาคอไทเทเนียมแท้เป็นงาน พี อาร์ ทู อันนี้เบิกใหม่ใบละหมื่นกว่าบาทนะครับแล้วก็จะมีโช้คหลังเหมือนกันสเต็ปเดียวกันประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเบาะปาดให้ใหม่เดินด้ายแดงแล้วก็อุดจับหลังตัวนี้ทำเป็นตัวแบบสีดำนะครับเป็น ซี เอ็น ซี ดำตัวนี้ก็คือตัดแบบเทาดำเทาดำหล่อๆเลยคันนี้ อ่ะไม้หกพันลองสตาร์ทฟังเสียงหน่อย เบอร์หน่อย โอ้เหมือนตัวเสียงท่อ พี อาร์ ทู มันจะดังกว่าทั่วไปนิดนึงเนาะก็ทำใจจะขับ Forza นี่คือใส่ท่ออะไรก็ดังอยู่ดีคันนี้ก็ออกรถศูนย์บาทย้ำอีกทีเนาะออกรถศูนย์บาทราคาเงินสด หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน ผ่อนเดือนละ หกพัน กว่าบาทได้เพียง สี่ ปี ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาในเพจร้านเราได้เลย Bancha.superbike หรือช่องทางการรับชมไม่ว่าจะเป็น YouTube นะ TikTok ก็ตรงนี้เลยรถดีๆราคาดีมีเพียบร้านเราอยู่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมท่านใดสะดวกก็มาได้เลยแต่ สิบเอ็ดโมงถึง สองทุ่มนะครับวันนี้ Bancha.superbike ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ